และคลิปนี้ครับนำเพื่อนๆเดินทางมาที่วัดสันป่าก่อเป็นวัดไทยใหญ่นะครับ เป็นวัดที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นวัดที่งดงามไม่แพ้วัดอื่นในจังหวัดเชียงรายครับ ผมจัดทำคลิปวัดสวยในจังหวัดเชียงรายเนื่องจากได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือวัดในเขตเทศบาลนครเชียงรายนะครับที่จัดทำขึ้นโดยเทศบาลนครเชียงรายครับวันนี้ ก็ได้เดินทางมาที่วัดสันป่าก่อหรือวัดไทยใหญ่นะครับ วัดสันป่าก่อเป็นวัดที่2ที่ผมนำเสนอวัด สวยในจังหวัดเชียงรายนะครับ วัดแรกนั้นก็คือวัดมิ่งเมือง ที่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนหน้านี้นะครับ เรามาทราบประวัติความเป็นมาของวัดสันป่าก่อว่ามีความเป็นมา อย่างไร เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2450 ครับปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเชียงรายสมัยนั้นพ.ศ. 2453 นะครับได้รับการยกฐานะเป็นเมืองจัตวามณฑลพายัพมีชาวไทยใหญ่กลุ่มหนึ่งจากเมืองเชียงตุงนะครับ15 ครอบครัวรวมประมาณ40 คนได้เข้ามาตั้งรากฐานอยู่ในเมืองเชียงรายครับ เข้ามาอยู่บริเวณวัดสันป่าก่อแห่งนี้แหละครับได้ทำการ ถางนะครับต้นไม้ทำไร่ทำนาจนกระทั่งปีพ.ศ. 2459 พระก่าคำเฮืองจองตี้จองสร้อยและปูหลอยได้นำชาวบ้านมาทำการถางป่า เพื่อที่จะสร้างวัดนะครับและก็ได้สร้างวัดสำเร็จครับดังปัจจุบันที่เห็นภาพขณะนี้นะครับถ่ายเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับวัดสันป่าก่อก็มีการพัฒนาบูรณะมาเรื่อยๆนะครับจนปีพ.ศ. 2508 ได้สร้างอุโบสถพ.ศ. 2513 ถึง 2518 สร้างกำแพง โดยรอบตั้งแต่นั้นทางวัดสันป่าก่อได้มีการพัฒนาวัดอยู่ตลอด จนถึงปัจจุบันที่เห็นภาพอยู่ขณะนี้นะครับนี่คืออุโบสถหลังเล็กที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ ลวดลายก็ คล้ายวัดไทยใหญ่ที่เราคุ้นเคย ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือว่าในรัฐฉานประมาณนี้นะครับและขณะที่ผมเดินถ่ายรอบๆวัดสันป่าก่อเนนท่านก็ถามว่าทำอะไรครับผมก็บอกว่ามาถ่ายคลิปลง YouTube เนนท่านก็อนุเคราะห์ให้ความเมตตาให้ความอนุเคราะห์นะครับมาเปิดไฟให้ถ่ายรูปในวิหารแห่งนี้ครับเพื่อที่จะได้รับชมความงดงามอย่างชัดๆครับเมื่อเปิดไฟแล้วก็พบว่าเป็นวิหารไม้นะครับที่ มีความสะอาดสะอ้านองค์พระประธานก็มีเอกลักษณ์โดดเด่น เป็นพระประธานของ ฝั่งไทยใหญ่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมนี่ก็คือวัดที่2ที่ผมพาเที่ยววัดสวยเชียงรายครับ และขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมสำหรับวัดที่3ที่จะพาเที่ยววัดสวยในเชียงรายเป็นวัดอะไรนั้นจะต้องกดติดตามไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวัดที่3วัดสวยในจังหวัดเชียงรายที่หัวใจมีตีน Ontheway พาเพื่อนๆไปรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ